สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวแพงสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพบกันคลิปที่สองเนาะหลังจากคลิปที่แล้วก็จ่ายค่าปลาจานขิดไปแล้วเนาะกับค่าน้ำครอบครัวแม่โทแม่นวลนี่ก็บ่าวแพงก็สิมาบอกรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะเป็นเคสของคุณแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเนาะหลังจากเมื่อวานนี้บ่าวแพงก็ได้จ่ายค่าข้าวป้าเมาไป หนึ่งหมื่น บาทเนาะแล้วก็ค่าน้ำแม่น้องลิง สองพัน บาทพี่น้องมื้อนี้บ่าวแพงก็สิมาบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึงเนาะบอกรายละเอียดว่านี่ก็จ่ายไปแล้วค่าของสาวแพงแล้วก็ค่าทำบุญบ้านแม่โทเนาะค่ามอบให้เพิ่น สามพัน บาทแล้วก็ค่าอุปกรณ์เครื่องใช้หลักบาทนี้เงินนี่เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าพันหนึ่งร้อย บาทเนาะพี่น้อง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทนี่ครับมาแพงกะสีหักออก หนึ่งพัน บาทเนาะค่าปลาจานขิดคุณแม่ใจดีอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นก็ซอยซื้อปลาจานขิด หนึ่งพัน บาทเนาะมอบให้ครอบครัวแม่โทแม่ท่าแพงก็ได้จ่ายเพิ่นไปก่อนหน้านี้แล้ววันบ่แพงก็หักออกไปเงินค่าอุปกรณ์เครื่องใช้และก็เงินมอบให้ สามพัน บาทเนาะเป็น สี่พัน บาทนี่บ่แพงก็สิมาค่าปลาจานขิดพี่น้อง หนึ่งพัน บาทเนาะก็เหลืออยู่อันนี้ แปดพันหนึ่งร้อย บาทก็สินำไปจ่ายพี่น้องนำไปจ่ายค่าได้น้ำที่คุณแม่เพิ่นช่วยเหลือเข้าไปครอบครัวเอื้อยจานขิดเนาะก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเนาะค่าได้น้ำก็ได้ก็สิมีค่านี่ค่าอุปกรณ์เฮือนแม่น้องลิงเนาะเป็นไวเมตรเป็นไวเมตรเป็นเหล็กเส้นไปเทคานแล้วก็เป็นปูนเนาะตอนแรกไปเอาปูนนี่ก็ยี่สิบสี่กระสอบเนาะแต่มันบ่พอก็บ่าวกัปตันก็เอามาเพิ่มเป็นห้ากระสอบสอง หก เจ็ด ยี่สิบสี่กระสอบเอามาเพิ่มอีกกัปตันก็หากระสอบนี่แหละพี่น้องบ่าวกัปตันไปเอาเพิ่มหาหรือหกกระสอบเนาะเดี๋ยวบ่าวแพงก็สิพาไปเบิ่งอยู่บินของเพิ่นเนาะตัวนี้บินนี่เป็นบินที่ไปเอาแรกๆเนาะแต่บ่ทันได้จดตัวเพิ่มเขาพี่น้องบ่าวกัปตันไปเอามาเพิ่มที่มันบ่พอเดี๋ยวก็ถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะพี่น้องเนาะบ่าวแพงก็สิขึ้นไปหาดไอ้คงเนาะขึ้นหาดไอ้คงแล้วบ่าวแพงก็สิไปบ้านน้าห้อยปังต่อเนาะไปจ่ายค่าหินค่าทรายเพิ่นเนาะค่าหินในเบื้องต้นบ่าวแพงก็จ่ายไปแล้วรถหนึ่งเนาะพี่น้อง สองพันห้าร้อย ก็เหลืออยู่ เครื่องรถกับทรายรถหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ถ้าเบิ่งถ้าชมเนาะตอนนี้เงินก็เหลืออยู่ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเนาะสิพอหรือสิบ่พอก็ถ้าเบิ่งถ้าชมเด้อพี่น้องเนาะไปเจอกันอยู่ร้านไอ้คงพี่น้องบัดนี้
เองเนาะนี่เนาะ
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง
อ่าของพ่อใหญ่สี่สิบเอ็ดพันกีบคูณสาม
มาจ่ายเงินเนาะ <laughs> มาบวกมาเพิ่มใส่
แสน
<laughs> ตัวใดที่เพิ่มเพิ่นก็สิบวกเข้าให้พี่น้อง
รู้จะได้
ยังบ่ทัน
โอ้ยใช้เจ้าสาวเนาะ
เลย
ทางทาง คุยเนาะ
กำลังไล่กำลังบวกพี่น้อง
กำลังบวกโดยโดยบวกบวก
เราทำไปเจ็ดร้อยเลย
<laughs> บวกตัวมาเพิ่ม
เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาท
สี่พันเจ็ดร้อยสามบาทบวกสี่ร้อยห้าสิบ
บัตรเอานี่บ่
เป็น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทหามาลบเล็กเอาตัวนี้นะเพราะว่าเฮาเฮาเล็กเข้าไปบอกว่าบ่พอมื้อนั้นเนาะ
เดี๋ยวเข้าไปอ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
พูนพูนหนึ่งร้อย
เจ็ดสิบบาทคูณหก
แคมพาร์ท
สี่ร้อยสามลบห้าพันพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
นะเมื่อเห็นเวลาแล้วตอนนี้ทอนสิบสามพันกับบัตรเอาหนึ่งก็ได้
ถ้าเบิ่งถ้าชมพี่น้อง <laughs> สิจักร้อยเนาะสิจักพัน
บ่หลายบ่หลายหน่อยนึง
บ่หลายหน่อยหนึ่ง หน่อยหนึ่งจักเลยรวมค่าไดไปเลยก็ได้อ้ายค่าไดพันเจ็ด
เคบวกใส่กันเลย
บวกใส่กันไปเลยพี่น้องถ้าเบิ่งรายการออกมาสิเท่าใด <laughs>
<laughs>
และพี่น้องสิ้นเดือนบ่าวแพงก็ถ้ามีมาก็มาจ่ายเพิ่นประจำ
อ้าวเลขออกมาแล้ว
ออกมาแล้วบ่
นี่บินบินตัวนี้ที่เฮาอันเฮาหักออกได้เด้อันเป็นยอดมันเนี่ยบวกบวกใส่เรียบร้อยอยู่นี่นี่แล้วเฮามาลบออกลบออกเขียนเขียนให้อ่านสรุปนี่
อืม โดยเพิ่นก็สิบ่าวแพงตอนนั้นบ่าวแพงได้สั่งเหล็กไปสิบหกเส้นพี่น้องสิบหกเส้นแหละเหล็กก็พอพอดีได้แปดเส้นนะพอพอดีพี่น้องคานแม่น้องลิงแหละสิมาลบปูนลบค่าปูนอีกเพิ่นสิเอาค่าเหล็กมาลบค่าปูนเนาะสิบหกเส้นไปแต่แปดเส้นบาดนี้ปูนห้ากระสอบที่มาลบกันพี่น้องบาดนี้สิเท่าใดเนาะอ้ายเพิ่นก็สิลบให้
เฮาไปเมื่อน่ะตัวสั่งสิบหกนั่นได้แปดเลยเนาะ
แม่นบ่าวแพงสั่งไปสิบหกเส้นได้แปดเส้นแต่พอดีเลยพี่น้องพอดีพอ
อ่าในในบินตัวนี้สิบหกมันคือคือเขียนว่าสิบสอง
อ้ายเพิ่นก็สิไล่รวมพี่น้อง ไล่รวมถึงค่าใดค่านั้นเขียนเป็นบิลเดียวเบิด
อันแล้วก็บินบินเล็กสิบสองเซนนี่ เล็กสิบสองเซนแม่นแม่นบินตัวนี้บ่ที่ว่าอันไปแล้วมันบ่พอน่ะบิน
แม่นแม่นแม่น
ไปแต่แปดเซนเนาะ
แม่น
เล็กแปดแปดเซนเจ็ดบาท
เบิ่งถ้าชมพี่น้องสิพอหรือบ่พอ <laughs> ว่าตอนนี้เงินก็เหลืออยู่ แปดพันหนึ่งร้อยบาทเนาะนำบ่าวแพง หลังจากหักค่าปลาจันคิดไปอีกหนึ่งพันบาท รวมทั้งเบิดพี่น้องมาเบิ่งตัวเลขที่ออกมา พอดีมื้อนี้กับเลขออกเลยพี่น้อง ตัวเลขที่ออกมาพี่น้อง หกพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเนาะ เงินบ่าวแพงกันเหลืออยู่ เงินเหลือ แปด พันหนึ่งร้อยบาทนะพี่น้องสิจ่ายให้อ้ายเพิ่นก่อนเด้อ
จะให้เขามาให้เพราะว่าอยู่ตอนนี้เราซื้อของอยู่ตอนนี้
พี่น้องอันนี้ก็ตัวเลขที่ออกมาเนาะหกพัน หลังจากไล่รวมถึงได้น้ำ
เดี๋ยวจะมาเอาได้พญายประมาณจักบาทเที่ยงเด้อ
ได้น้ำให้เพิ่นไปเจ็ดพันบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ พันหนึ่งร้อยบาท
หกพันเท่าไรละห้าร้อยเก้าสิบ
หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ห้าร้อยเก้าสิบบาทลบ
มี
เหลืออยู่สี่ร้อยหกสิบบาท
ปูนพี่น้อง มีปูน มีตะข่าย มีไวเมด มีเหล็ก มีปูนแล้วก็มีไดน้ำเพิ่นรวมอยู่บิลเดียวกันเลย ไดน้ำก็พันเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ปูนมาเพิ่มหากระสอบกระสอบละ เก้าสิบบาทบ่อ้าย
โง่โง่
สี่สี่ร้อยห้าสิบ เหล็กหกเหล็กที่ไปเฮ็ดปอก
สี่
เส้นละสี่สิบบาทก็สอง หกเส้น สองร้อยสี่สิบเหล็กแปด แปดเส้นพี่น้อง โอ้ขึ้นเงาเงา
เงินทอน
เงินทอนพี่น้องบ่าวแพงก็สิไปจ่ายค่าทรายต่อบาดนี้ค่าทรายกับหินเครื่องรถอยู่บ้านนาห้อยปัง <laughs> เจอกันเด้อพี่น้องเด้อ
เออ สองพันสี่
อ่าพี่น้องหลังจากแล้วเรียบร้อยเนาะเงินก็ตอนนั้นเงินก็ แปดพันหนึ่งร้อยบาทเนาะหลังจากจ่ายไปแล้ว หกพันห้าร้อยเก้าสิบบาทก็เหลืออยู่พัน พันหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้า พันห้าร้อยสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะสิไปจ่ายค่าทรายกับหินเครื่องรถบาทนี้สิพอหรือบ่พอพี่น้องถ้าเบิ่งถ้าชมคลิปหน้าเด้อคลิปนี้บ่าวแพงก็สิเฮ็ดเป็นเคสเป็นเคสไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้สับสน มื้อนี้ก็จ่ายร้านไอ้คงพี่น้องคลิปนี้ต่อไปก็สิเป็น จ่ายอยู่บ้านนาหอยปังเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เพิ่นได้รวม ทั้งเหล็กทั้งปูนทั้งไดน้ำพี่น้องที่ไปช่วยเหลือครอบครัว เอื้อยจันคิดเนาะแล้วก็อันนี้ ครอบครัวแม่น้องลิงเพิ่นก็สิรวมมาใส่กันเพื่อคิดไล่ง่ายขึ้นเนาะเพิ่นก็รวมมาเพราะว่ามันร้านเดียวกันนะพี่น้อง เพิ่นก็รวมมาใส่กันเรียบร้อยเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบ บุญขอบคุณไปทางคุณแม่ใจดีทางต่างประเทศที่ช่วยเหลือเข้ามาครอบครัว เอื้อยจันคิดแล้วก็ครอบครัวแม่น้องลิงลิงเนาะ อันนี้ก็เป็นมื้อจ่ายของบ่าวแพงเนาะก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงมีความสุขมีความเจริญเด้อทางแม่ใจดีทางต่างประเทศเนาะ ร่ำรวยร่ำรวย ก็ให้อายุมั่นขวัญยืน น้องบ่าวแพงก็บ่มีหยังตอบแทนพี่น้องเอ้ยนอกจากขอบบุญขอบคุณเพิ่น ผู้ใหญ่เนาะเพิ่นเป็นผู้ให้มา ก็ดีมกดีใจนำครอบครัวแต่ละครอบครัวที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามา ก็เบิดทุกๆคนอยู่ดีมีแฮงเด้อสบายดีสบายดีพี่น้องเจอกันอีกคลิปหน้าเนาะบ้านนาหอยปังพี่น้องบัดนี้